แรกแม่ตี งานกินมือตีบมานี่มาโอ้ตะตาม
เดี๋ยวข้าวกลง ที่ไม่เอาแล้ว
แกไปเร็วนะ
เนี่ยเร็ว
อืม
เราเล็กก้อนเลยเรามาใต้โถ
ได้ยินว่าติดว่างดี
เออ อืมเออดีเลยเก็บ นี่ได้เก็บทุกปีไหม
เก็บทุกปี โตหน้ากบโตโตได้เก็บทุกปี
เราตึงตีหนูทำหน้ากันนึ
ตาม
ไปลำน้อยโย
อ๋อ
ก็เก็บมาไหนหน้า รอพวกเราแล้วเลยตั้ม
เออ
ไม่ใจได้หน้าเจ้ายืนเลยเจ้า
ก็หมัดเลี้ยงเลยมั้งอ่ะเดี๋ยว
นั่นอันนี้มัดกันนะ
เอามา เจ้า
เดี๋ยวถือหน้ากันเด้อ
เดี๋ยวมัดเลี้ยงก่อน
ก็เรียกว่าก้าวเลี่ยงกันนะแต่เด็ก
จ้า
ก้าวเลี่ยงกันนี่ พอดีผมเก็บโยงกันแต่เด็ก เด็กเด็กเด็กเดี๋ยวเก็บก้าวจางนุกนี่
แต่แรกมายุ่ง
เออ
ไปเก็บตัว
เออ อันนี้ นั่นก็เรียกว่าเรียกว่ามวนอะไรได้ปะเนี่ย
มัดเลี้ยง
มัดเลี่ยงกันแต่มวนก็เรียกมวนปีกเกย กี่ห้อยนี่กี่ห้อย
ค่ะ
ปีกเกย ปีกเกยเออ จู <laughs> จูเด็กรุ่นไหม
ปีไก่
ปีกเกยตะกี้ห้อยมวนปัดนูปัดนูกี่ห้อยมวนไม่เป็น
เป็นไอ้นู่นนะ
แล้วก็แสดงว่ายังมัดเลี่ยงไม่เป็นมวนกี่ห้อย อันนี้มวนปีกเกย
ไม่ไล่ วันนี้ต้องจก ต้องจกเนี่ยเลยวันนี้กันดิ มองเดี๋ยวแล้ว
ไม่กากใส่เลยแล้วจ้ะ
นี่แกนี่ได้ยังได้เจอน้อยในยุคยังเจอได้
เธอติล่าแต่ว่าไม่ค่อยมีแล้วกันเลย
เออเริ่มกี่บาทเลยในยุค
15
แต่เด็กเริ่ม2 บาท
15 บาท 15 บาทต้อง3 ปีแล้วนี่
เออแต่เด็กเริ่ม2 บาทนะเราเจอ <laughs> เออนี่อย่างเก็บริ้วนี่หว่า
ในที่โต๊ะ ลงตรงนู้นกันอยู่ตรงนั้น ร้อยนี่ เริ่มเดี๋ยวว่าส่วนตาเก็บ ไอ้ เจ้าเดี๋ยวอ่างอิบ
อืม รู้ไหมว่าเลี้ยงหนึ่งประมาณกี่ร่วง ประมาณ
อ๋อ ถ้าเป็นรอยเนี่ย
อืมที่
เป็นรอยเลยวะ
เรือมุ เรือเลย
มันแล้วแต่รวงใหญ่รวงเยียดเลย
มาแล้วว่ารวงย้อยอันนะอย่าแล้วว่ารวงเยียด
รวงใหญ่รวงเยียดเลย
เดี๋ยวก็รอเนาะจ้ะไม่ถึงรอยเมน
อืม ขี้จับอ่ะแต่ก็เก็บเร็วๆก็เก็บขี้จับถึงได้เลี้ยงนะกึบกึบกึบ
เตะจับได้นะ
ก็ประมาณไม่เท่จับไหมเป็นสิบ
หาย ปลาเราต้อง
เป็นสิบจับได้
ปลาเตะจะให้ใจไม่เสียปลาหน่อยนั่นเนาะ
<laughs>
ปลาได้เลย จับได้ เตะจับ
ถ้าว่ากลานเท่จับเท่เท่อันนะก็เหยียด ไอ้นี่แล้วแต่เลยมันไม่ได้ตีมากัน
มันนะ
ตาเหมือน ตาลมหีดีเย็น ได้หมากกันไม่ถึง
ก้าวเด็ก
เด็กเนี่ยอยู่มันไม่อันเลย
นี่มา
ไม่เลยเลย
มาใต้เดี๋ยวมาเดี๋ยวแก้ว
ดีดี
ไม่ที่เนี่ยที่ว่า
โอ้ตาเราอยู่
มัน
น้องกิ้มโต้ไปดิใจนี่เจ้าหน้าโต้ไป
นางกิมว่าแล้วตู้มาตั้งที่เกาอีหมดเดี๋ยวแล้วมาตั้ง
เออเอา มัดจ่าจ้านะมัดจ่าจ้าเออ
นี่เรื่องเยียด
กำหนึ่ง ส่วนใหญ่เวลากำหนึ่งก็เอากำนดแต่เด็กเอาระว่างว่าแม่มือกับนิ้วก้อย
อันนี้กับไม้กับนิ้วกลางนี่
นิ้วกลางอันนี้นะนี่คือกำเอียดเลยนี่
ค่ะ อันนี้กับเยียด
กำเอียดเลย <laughs> เลี้ยงเอียดปัจนี้ก็เรียกเลี้ยงเอียด แต่เลี้ยงจริงๆเดี๋ยวแต่เด็ก
ได้เรียงจริงๆกันเนี่ย
ก็เอานิ้วนี่
นิ้ว
ว่าแม่มือกับนิ้วก้อย เอามาเก็บแต่มาไม่เวลานู้ไม่ได้ลงไปในไอ้นู่นแล้ว
มาตา เดี๋ยวไม่ได้ลงแล้ว
อ๋อเอออันนะ
ก็มาแวะแต่ก็ตายเดี๋ยวเลยเดียว
อืม
แต่เจ้าโตไปที่อีกแล้วไม่รู้ไปลงก้อย
แต่ไม่ว่าลงติดนั่นก็นั่งนี่กันหนำ ตัวตอนนั้นก็อยากหลง
แต่ยกก็ไม่ใช่ก็หนำแต่ยกก็โต
ช่างสำหรับมัดมันก็เอาปั่นเรือ
ฮะ
ไอ้ช่างที่เอาสำหรับมัดเลี้ยงนั้นเอาเป่าปืนน้อยเกี้ยวเกี้ยวหรือว่าปั่นปืน
เอาตั้งแดงๆน้อย
เอา
แดง
พอราม
แดงหมาก็ว่าแดงน้อย
เด็กหน่อย
ป่อนนี่นะไม่อันมันมัดปั่นเรือมันมัดไม่ได้ใหญ่ มันคาดเออ อันเป็นความรู้ไปแล้วของคนแต่เด็กก่อน
มาเลยนะฉันอยู่ร้านน้ำยางใจโตโตไปลงไก่โจ้โตมาว่านี่ต้นโตมาเลยว่าปีฟองไม้ ไปกาเดี๋ยวทวงเลยไปก้นเลยค่ะ ก็เลย ท่านว่าไม่จ่ายว่าเอาตัวอื่นกันนั้น
เดี๋ยว ข้าวนี่ดิ ก็วันแต่โรงพยาบาลนี่ว่า จะตายที่บ้าน
จะตายเองนี่ จะตายเดี๋ยวนั้น
นานกินมึงซีดหมาเราไม่ติดตันเพื่อนในนั้น จัดการไม่ได้
โดยจะตีลมแล้ว พี่น้อง
ว่าจะขึ้นปีฟองว่ามามันเอาเลยมานอนว่าเราคือตาย
นั่นนะปีเล่ม
เออก็ตายเลย
โอ้ว่ามันเอาเลยมานอนเลยมานอนเลยจ้างช่วยตายได้ ตรงไหนรับดิ
ในโรงรักไอ้หนูก็ป้ามันเลย
เออผมก็
ดีขึ้นเลย
นี่ตอน เก็บข้าววันนี้แหละไม่เป็นลุ่มเป็นอะไรมั้งถ้าร้อนร้อนนี่
แกมาทุกวันที่เป็นสวย
อ๋อ <laughs> เออ
ตอนเป็นลมแกไม่มาก
เก็บ เก็บมาตั้งแต่ในโจ้นะ
เก็บกับโย่นี่
อืม
กับโย่นี่ เราไปดึงกับตานี่เด็กเราเด็กเราจะตา
ไปพิมพ์ไปตาม
เด็กดีที่บ้านมาตึ้งมองดำถึงเรื่องได้เลย
แค่นำนี่มันเจอแกไม่รู้ห้องไม่ นี่แกป้าไปตั้มไม่รู้แกป้าไปลงอะไรหน่อยทีนี้พูดต้นก็ได้ไปยืนอยู่นี่ <laughs> บอง
ป้า
ฉันบอกไว้เลยว่าแต่ตัวตั้งไว้จังใต้รูวีมาตุนก็
เอามาก็จุดจำหน้าปันนี้นะดีแล้ว
ป่ารูดตั้นโกงนะนั่นว่าต้อง
รู้เราให้ก้าเลยใจใจมาที่ตามไม่รู้ เราได้แบบนั้นไม่ได้ใส่เปล่ามาเลย
เอาว่าเบี้ยดิ
ได้ ดูติกินกันได้
น้อยคือ
เนี่ยวันเย็นขึ้นตามแฟนเปิดไม่ได้เลย
ดูไหมน้องบอกไหม
หาบอสตัวเล่ไหนลาวแล้ว ตัวเล่เรื่องนี้อะไรเรื่อง ลูกเพื่อนเนี่ย
ต้องจนบอกสิ บอก ตานี่เดี๋ยว
มันลมแรกของเรา
มา
แต่แค่ได้แล้วนะเนี่ยมันไม่ไกลนักนะ
เราก็ไปบอกลูกเพื่อว่าให้หาลูกเพื่อเลย
อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยมันไม่นักจังหวะนี้ตอน
เนี่ยมันเลยนะ
แต่ว่าเนี่ย
ไม่ปีมอนมาป่ะเลย
มันแดดเย็นนะ
บ่อหนุ่งปลาตุ้งแล้วก้าวกลงมีปลาตุ้ง
นั่นเลยทำซื้อก็ทำ
ต้องขอเลยเดี๋ยวมั่งเนี่ยไปว่า
อยู่กันตึ้งหน้าวัดหน้าวัดต้องไปถึงมัน ถ้าเด็กเจ้าเก็บพูนมาไอ้ก๋วยเตี๋ยวพูนหรอปลานบ้าตาม
แต่ว่ามันน่าได้หนังมันน่าได้เสียต่ำเลยนะ แต่ว่ามันถึงนั่นเลยเราไม่ดู
ปลานบ้าเลย ตั้มหนูช่วยตั้มต้องตั้มก้าวหลาดับอยู่ตึ้งเด็กมันตัวไม่ได้อยู่ตรง
ให้เรา ปล่อยเล่บันเราวันเย็น
นี่ก็ว่าที่ยาที่ยานี่ก็ว่าเป็ดนะ บอกว่ามัน ไม่ใช่จำซื้อไม่ใส่ใจจุดแต่มันน่าได้นะ
แต่ว่าตั้งนี้ได้จุดดีนะนี่เดี๋ยว
มันไม่รู้จุดซื้อแต่ที่ง่ายก็อยู่ก็จุดที่เก้าบานก็เลย
ไม่ลองแกะหน้าพี่เองนะ
ตั้งว่าตั้งว่า ไม่ตั้ง ตัว ตาตั้งตัวคุณจุดแล้วก็เรียบร้อยแล้วก็จุดนี้ ก็จุดก็เรียบร้อยก็ตาคุณตกโตเลย
แต่ว่าเลยเต็มหน้าหมดเลยจนไม่มาเลยว่า
เดี๋ยวคนประชุมอยู่นะก้อนหนึ่งมา
จุดโกนมันน้อยเลยพอจุดเลยตุ้ย
หมายได้กันไหน
มาไอ้ได้กำไรกินเลยแต่ว่า
กันดูหน่วยนู่นติดจังเที่ยอยู่ด้วยนู่นก็ไม่ได้คิดยา
โอ้ยนู้นจังหวะก้อยกวันน้อย
ไม่รู้เรื่องหนองนกหนองนก
ไม่ปอมันก้าวกับก็ละมั่วก็กวันเอง
น้องกิมบอกเลยนะ
มันเบิกก็กวันมากลั้นแล้ว กวันมากกวันมาก
แต่ว่า
เออ
นานมันเดี๋ยวจะดู
ละมั่วละมั่วกวันแจ้งโกแล้วปั่นแจ้งก็ฟ้องตายนี่ตายนี่ต้องตัวยังไงนะ เออเบื่อว่ากันเราไม่จ่ายอย่างนั้นไม่ต้องตัวนี่ก็เราไม่อย่างนี้ ไม่ต้องตัว แต่ว่าปันนี้ได้คิดจังมันนะมันก็จะ ไม่ได้จุดที่มันจะมันรู้กันนะ
เนี่ยตอนนี้ก็ว่าเก่งกันได้กัน
ซึ่งไอ้มันจะ ไม้จะอยู่จากร่างกายชีวิตมันได้กินแต่มั่ง
ไหนได้ไงเอืองเอือง แห้งได้
มัน ถึงเป็นแต่ของไม่ได้
ในจู่แกพวกเลยที่แก
ในเรื่องตอนนั้นเด็กโดน
กุม ปนุกุมปนุให้เป็นแก
ผมเป็นนี่ใช่ไหม
ว่าเด็กได้กันเนี่ย
ไม่กุมแกจะแกเปล่าๆให้เด็กมันรู้จักแกกัน
บอกมันเป็นเยอะ
เออ
เราไอ้ที่ได้ตึง
นายพอจูมได้อยู่อันนี้
ไอ้ตึงส่วนเตรียมส่วนเมียง
ไอ้ตึง ดินโล่งแน่ที่ได้ตึง
แต่กลุ่มอันไอ้ลอดมันที่ดิลอดกลุ่มลอด
มันที่
ปะเนี่ย
นั่น นี่คือแก
ที่รักส่วนเมียงส่วนนี้กัน
ปรากลางว่าแกะ
อันนั้น
<laughs> มาเราว่าแก
นี่ เชียงผมก็หัวมาปลูก
พลิกไปนุ้ย
ตอนนี้ตอนกลางสามต้น
พลิก พลิกไอ้คม
เป็นปีแล้วว่าใกล้ได้หลายบาท
ไอ้คมไอ้ นั่น
แต่ปีนี้ไม่เป็นเด็ดเลย
ตึงวิธีจับแกเวลาก้อนเก็บ อย่างก็ต้องนิ้วระว่างนิ้วชี้กับนิ้ว
ได้
นิ้วกลาง
นางนิ้วกลางกับนิ้วนางนะ
ค่ะนิ้วกลาง
ระหว่างนิ้วกลางนิ้วนางแล้วเวลาเก็บเอาเก็บตีดวงราติดที่
ไอ้หวานของกินตะกัน
เก็บตีร่วงโดยใจนิ้วไรเกี้ยว
ใช่นิ้ว
เกี้ยวจ่าจ้า
เนี่ยช่องนิ้ว
ไปตั้งทีวีก่อนก็ตั้งมาตั้ง
เกี้ยวแล้วมันพอมันปาดกันกับไอ้กลุ่มแกมันก็คาดทันที
ค่ะ ใช่ช่องนิ้วเนี่ยหยิบ
ไม่ไปจับไม่เจอก็แต่เขาไปตั้งเอาแต่เสีย
แต่ถ้าคนเก็บไม่เป็นเนี่ยเพิ่มมันบาดมือร้อยเนาะ
อักเลยอัก
แกกัก
เลย
<laughs> แกกักแล้วบาดมือ
มันไม่เจนได้ชอบว่ากับเรื่อง
เรียน เรียนอะไรกันยังตัว
มาถึงนี้มันช่วยมันติดตาม
หวังว่าหมาหน่อยไม่ก็
ไม่คนที่ว่าเลที่ว่า
ไอ้นี่ไม่หรือไม่ก็นี่แต่ว่าก็ไหวหมาหนาไม่แต่ว่าเดือนนี้
ปกติอัน ก็ให้มาเอาแก่ๆแล้วจะคนขึ้นลงอยู่เลยอันก็มาแก่มานะ
เบอร์จันอันไหนไม่ฉันไม่ก้อนไปเอาตั้งเอาตัวเสียเบียนไม่เอาเลย เราไปเอาลาดเลย
โนมันไม่มีหม้อหลักตาเลยฟังขึ้น
กับหนองจ้างก็เรามาตั้ง ก็ไปยังที่คนรวม รวมยังที่คน
ได้เลยวัดเย็นวัดเย็นเลยได้เลย
เออ
โน่แต่
จะได้เลย